อาชีพตัวแทนประกันชีวิตอะค่ะทำให้ชีวิตของเอเปลี่ยนไปมากเนาะจากที่ทำงานประจำนะคะมีความฝันว่าอยากจะมีบ้านหลังใหญ่อยากจะมีรถแต่ทำมา10 ปีค่ะเอก็ยังไม่มีอะไรเลยแต่พอเอได้เข้ามาสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตอะค่ะเอสามารถซื้อบ้านให้กับตัวเองให้กับครอบครัวได้มันก็ทำให้ชีวิตของเอเปลี่ยนไปมาก สวัสดีค่ะชื่อเอนะคะกัญญภัสส์เกษมสุขนะคะตัวแทนประกันชีวิตบริษัทกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิตค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะคะเป็น sales executive ค่ะอยู่ที่เก่ามา10 ปีค่ะเราไม่กล้าที่จะก้าวเท้าออกจากอาชีพที่เราคิดว่ามั่นคงแล้วให้เงินเดือนเราได้เยอะแล้วค่ะ จุดเปลี่ยนก็คือ1คือเราโตขึ้นมีภาระค่าใช้จ่ายมากขึ้นมีความต้องการมากขึ้นค่ะซึ่งเงินเดือนที่เราได้รับอยู่อะค่ะมันไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายของเราความจำเป็นในชีวิตประจำวันเราอย่างเงี้ยค่ะ คืออาชีพเก่าของเราอ่ะก็เป็นเซลล์อยู่แล้วแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันคืออาชีพเก่าอ่ะเรามีสินค้าเอาไปให้เขาแต่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตอ่ะเรามีเพียงแค่ กระดาษใบเดียวค่ะไปแนะนำให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะด้วยความเป็นเซลล์ของเราอะค่ะต่อให้มีสินค้าหรือไม่มีสินค้าเราก็ขายได้ค่ะ เหตุผลที่เลือกกรุงไทย-แอกซ่าหนึ่งตัวแทนที่ชวนให้เราเข้าสู่อาชีพอะค่ะเป็นคนใกล้ชิดและเราก็รู้จักค่ะเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาซึ่งทำให้เรามั่นใจในระดับหนึ่งค่ะว่าเอ้ยบริษัทเนี้ย แน่นอนค่ะ จริงๆแล้วประกันชีวิตไม่ได้ขายยากนะคะเคล็ดลับในการขายประกันคือ1เราต้องมีความซื่อตรงซื่อสัตย์มีจรรยาบรรณค่ะมีความจริงใจอะค่ะคือเราดูแลลูกค้าเราไม่ทอดทิ้งลูกค้าลูกค้าเขาก็ไม่ทอดทิ้งเราค่ะแต่ถ้าวันนี้เราดูแลหลังการขายไม่ดีสิ่งที่เราจะไม่ได้เลยก็คือการบอกต่อจากลูกค้าหรือคนใกล้ชิดของลูกค้าของเรา ที่ขายดีสุดก็เป็น iHealthy ค่ะจะเป็นแบบประกันสุขภาพเหมาจ่ายค่ะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในกลุ่มลูกค้าเยอะมากซึ่งแบบประกัน iHealthy อะค่ะก็จะมีให้ลูกค้าเลือกแต่แผน Smart ไปจนถึงแผน Platinum ค่ะจะเหมาจ่ายในส่วนของค่ารักษาพยาบาลคือจะมีทั้งส่วนของ OPD แล้วก็ IPD นะคะสามารถเลือกนะคะให้ตรงกับความต้องการของเขาได้การแนะนำประกันของ A นะคะก็คือเราจะออกไปพบลูกค้านะคะแต่สิ่งที่บริษัทอะค่ะเขาสนับสนุนในด้านการขายของเราหนึ่งคือบริษัทสร้างแอปพลิเคชันเป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกให้กับเรานะคะและยิ่งในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะเราอะไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปพบลูกค้าค่ะเราสามารถที่จะแนะนำหรือว่าขายแบบประกันนะคะผ่าน remote selling อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บริษัทเขาก็ช่วยสร้างในสื่อการขายอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ Line อย่างเงี้ยค่ะ เป็นช่องทางในการโฆษณาในส่วนของแบบประกันให้เราได้ดีอย่างมากเลย แล้วก็จัดคอร์สสัมมนาอย่างเงี้ยค่ะให้กับตัวแทนใช่ไหมคะจัดคุณวุฒิอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นแรงกระตุ้นให้กับตัวแทนด้วยค่ะ กฎเกณฑ์สำคัญนะคะในการเป็น AXA Prime ก็คืออัตราความยั่งยืนของกรมธรรม์ตั้งแต่ปีแรกที่เราขายมาตรงนี้ค่ะมันเป็นคะแนนสำคัญที่สุดของการเป็น AXA Prime ค่ะบ่งบอกถึงการดูแลลูกค้าหลังการขายของเราถ้าวันนี้เราดูแลลูกค้าไม่ดีเปอร์ของเราก็จะร่วงลงอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราได้ติดคุณวุฒิ AXA Prime นะคะข้อดีของเราคือจะได้สิทธิพิเศษเหนือกว่าตัวแทนทั่วไปนะคะ สิทธิประโยชน์อันดับแรกเลยค่ะก็คือ Fast Lane นะคะคือเวลาที่เราจะติดต่อ call center ค่ะเราจะได้เป็นคิวแรกค่ะ คุณวุฒิ AXA Prime นะคะทำให้โอกาสในการขายของ A มีมากขึ้นซึ่งคุณวุฒิเนี้ยค่ะลูกค้าเขาก็จะเชื่อมั่นค่ะว่าวันนี้เขาได้ตัวแทนที่เป็นมืออาชีพมาดูแลจริงๆค่ะ ในส่วนของ A นะคะคือเราเป็นตัวแทนประกันชีวิตความสุขของเราคือการได้ไปพบลูกค้าค่ะสถานที่ทำงานของเราไม่ใช่เป็นแค่ออฟฟิศห้องสี่เหลี่ยมธรรมดานะคะออกไปพบลูกค้าต่างจังหวัดอย่างเงี้ยทำให้เราได้ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยค่ะ ความท้าทายของเราคือถ้าวันนี้เราไม่ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองอะค่ะเราก็จะไม่เห็นปลายทางของเป้าหมายของเราค่ะ ตัวแทนประกันชีวิตอะค่ะเราต้องเป็นผู้ให้